อุ้ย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 แป๊วแป๊ว
Five, four,
อุ้ย
three,
อัปเดตแล้วแก
two,
มีอัปเดตแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้ามาเต้นไม่ทันแต่มีอัปเดตขอดูดิขอดูดิอัปเดตเพิ่งมาแล้วนี่ไงอุ้ย
one.
cutscene อ้าวรอบนั้นเขา cutscene ไม่ทันวันนี้เขาทันตื่นเต้นอู้ผึ้งตัวใหญ่มากแกเฮ้ยไอ้น้องจะทำอะไรอุ้ยน้องตอดเอ้ยน้องตอดว่าซ่านน้องต่อยคนขายของอุ้ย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 อะไรอ่ะ <coughs> น้องกระพริบตาให้มีอัปเดตมาแล้วอัปเดตแล้วทุกคนเออวันนี้ทันอัปเดตแต่ไม่รู้ว่าคลิปจะลงวันไหนนะ <laughs> แต่ว่าก็ทันเนอะเออทุกคนดูสิคราวนี้มันมีค่าน้ำผึ้งมาใหม่เหรอแกเป็นค่าเงินใหม่เหรอทำอะไรได้ไหนดูน้องทำอะไรได้ดูดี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 หรือว่าเราอาจจะต้องไปหาน้ำผึ้งที่ติดสถานะมาให้น้องหรือเปล่าทุกคนผลไม้ที่ติดสถานะน้ำผึ้งอะไรเงี้ยอุ้ยดูสิมันมีแบบว่าแพ็กใหม่แกแพ็กต้นไม้ใหม่เออดูสิโอ้โหใช้ใช้น้ำผึ้งเยอะอยู่นะแกแล้วก็มีแบบของตกแต่งใหม่มีไข่ด้วยอุ๊ยแกไปดูซิอ๋อมันเป็นสภาพอากาศอย่างนี้ปะแล้วเราจะดูยังไงว่าผลไม้เราติดหรือไม่ติดอ่ะมันจะ feel เหมือนแบบว่ามูลลิดกับบัตรมูลปะเออกระตุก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 อาจจะเป็นงั้นก็ได้ปะแกแบบว่าผลไม้เราติดสถานะความหวานเจี๊ยบอุ้ยนี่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 ติดแล้วติดแล้วเฮ้ยเสียงเสียงสูงขอเสียงสูงนี่ไงแกติดแล้วใช่ไหมเออเก็บเก็บก่อนเก็บก่อนนี่ไงนี่ไงนี่ไงติดแล้วนี่ไงแกติดแล้วมันจะเป็นแบบออกเหลืองๆอ่ะแกติดแล้วติดแล้วเออฟาร์มเราติดแล้วแกแล้วเราต้องเอาให้ใช่ปะโอเคให้ให้เราจะได้กี่แต้มอันนี้จ้าเอาไปจ้าอ๋ออ๋อเหรอเราต้องเอามานี่อ๋อเอาไว้ให้คนนี้อุ้ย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 นี่ไงแกสามนาทีมันจะผลิตน้ำผึ้งอะแกดูสิดูสิเออเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนแล้วอีกสามนาทีเรากลับมาไปดูก่อนว่ามีอะไรติดอีกไหมเลิศอ่ะเราต้องเก็บแบบผลไม้ที่ติดสถานะเราเอามาให้ให้คนที่ว่าอยู่ตรงข้างๆน่ะน้องผึ้งอะแกบดเอาน้ำผึ้งออกมาเออแปลว่าผลไม้ของเราก็คือหวานเจี๊ยบนี่ไงติดอีกแล้วติดอีกแล้วติดอีกแล้วเลิศอ่ะเลิศอ่ะอุ๊ยแกเก๋อะเก๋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 ชอบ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 แล้วก็เห็นว่าพอต้นไม้เนี่ยต้นไม้ของรอบเนี้ยจะแพงกว่าพวกแบบต้น candy นะเห็นว่าเออเดี๋ยวขอดูซิขอดูซิอ่ามีต้นไม้อ่า flower flower seed pack แกไหนดูซิมันจะสูงอะไรบ้างว้าวมีดอกกุหลาบอุ้ยแกมันเป็นแบบผลิตดอกไม้ดอกที่หายากที่สุดก็จะเป็นดอกทานตะวันนะแกแล้วก็มีต้นไม้ใหม่อันนี้มาเอ้ยอันนี้รูปมันยังไม่ขึ้นเลยแฮะมันยังไม่รู้เลยมันต้นอะไรบ้างแล้วก็มีอันนี้สปริงเกอร์น้ำผึ้งเออไข่น้ำผึ้งแล้วก็ไข่ไข่น้ำผึ้งก็จะไข่ผึ้งอู้มีผึ้งมีผึ้ง honey แล้วก็มีหมีใส่ชุดผึ้งอุ้ยแกแล้วก็มีอุ้ยราชินีผึ้งแกอยากได้จังเลยแล้วก็ของตกแต่งอุ้ยมีน้ำพุด้วยเก๋อะเก๋อะเฮ้ยแบบนี้ต้องขยันเก็บแล้วแหละแกต้องขยันเก็บนิดนึงขอดูซิว่าในฟาร์มเรามีอันไหนติดบ้างเอ้ยนี่ไงผึ้งมาผึ้งมาน้องมา นี่ไง อ๋อ ผึ้งจะบินมา พอผึ้งบินมาปุ๊บแล้วผึ้งก็จะมาให้สถานะกับเรา เออ เฮ้ย น่ารักจังเลย ผึ้งบินมาด้วยอะแก ไหนๆไปดูซิ ไปดูซิว่าตอนนี้ว่าเขากำลังผลิตน้ำผึ้งให้เราใกล้เสร็จยัง ตอนนี้เหลืออีก สามสิบวิ น้ำผึ้งเราก็จะเสร็จแล้ว เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้กี่แต้ม เออ คราวนี้รู้สึกว่าเราจะไม่สามารถใช้ตังค์ซื้อได้แล้วนะคะทุกคน ซึ่งคราวนี้ตังค์ก็จะไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปนะคะ ในอีเวนต์นี้ เราก็จะใช้น้ำผึ้งแทน เออ ใช้น้ำผึ้งในการทดแทนนะคะทุกคน ว้าย ตังค์เกือบหมดเลย เราซื้ออะไรมา เราซื้ออะไรอะแก ตังค์เราเกลี้ยงเลยอะ เหลือสี่พันล้าน ฮัลโหล จากสิบเอ็ดล้าน ตกใจอะ ตังค์หาย แป๊บนึงนะทุกคน น้ำผึ้งเราเสร็จแล้ว อู้ สิบแต้ม เกียร์ เอาไปอีก เอาไปอีก ทำอีก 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 เออ เรามาดูว่า อุ้ย อยากได้นี้จังเลยอะแก ฉันอยากต้นนี้ ฉันอยากต้นนี้ หรือว่าเราเก็บตังค์ก่อนแล้วกัน เก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวเราจะมาซื้อต้นนี้นะทุกคน เออ ผลิตไปเรื่อยๆเลย ผลิตไปเรื่อยๆเลย แพงมากแก เราซื้ออันนี้ไปอะแก น่าจะเป็นแบบว่า พอเราซื้อแบบ อุ้ย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย หลุมดำมาอีกแล้ว หลุมดำมา หลุมดำมาอีกแล้ว เว้ย โดนดูด โดนดูด เออ ลง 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 เออ เฮ้ย เออ สถานะ นี่ไม่ใช่สถานะ น่าจะเป็นแบบว่า เขาเรียกนะ feel เหมือนแบบ จะพูดยังไงดีอะ feel เหมือนแบบว่า เออ เหมือนแอดมินมาทำให้แบบว่าเราตกใจเล่นๆอะ feel เหมือนแบบว่าแอดมินตัวใหญ่มาแล้วก็ปาสายฟ้ามาแก อุ้ย ถ้าเราแบบโดดถึง ถึงแบบสูงอะ ถึงนั่นปุ๊บเราจะได้อะไรไหม อยากรู้จังเลย ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะ ใครบ้านสูงๆ ขอหน่อย อึ๊บ โดดดิ ถึงไหม ถึง แล้วก็ไงต่อ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เออ อย่าตื่นตระหนก แค่ black hole เฉยๆ เห็นว่ากล้วยของเราก็ติดนะ แต่ว่าอยู่ลึกเหลือเกิน นี่ไง นี่ไง ใช่ไหม เหลืองๆเนี่ย อ่า นี่ อันนี้ก็ติดนะคะทุกคน ต้นถั่ว อันนี้ก็ติด เลิศอะแก ดูสิผึ้งน้อง น้องมาผสมเกสร แล้วก็ทำน้ำผึ้งให้เราแก เลิศ เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราขอเก็บน้ำผึ้งแป๊บนึงนะคะทุกคน แล้วเราก็มาดูกันว่าต้นไม้ สี่สิบ น้ำผึ้งเนี่ย จะได้เป็นต้นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เอาล่ะทุกคน ครบ สี่สิบ แล้ว เราก็ทำอีกอันนึงเนาะ เราจะมาดูว่า seed pack เนี่ย เราจะได้อะไรไหม เออ อยากได้แบบว่าแบบเปิดมาปุ๊บได้ดอกทานตะวันเลยได้ปะ แบบดวงดีแบบจ๋าๆเลยอ่ะแก แต่ดอกทานตะวันอ่ะแกดูสิ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะแพงมากเลยนะแก แต่ว่าอยากได้อ่ะ เออ เนาะ เอาล่ะ คราวนี้เรามากดนี้กันเลย ดูซิมันคือเมล็ดของต้นอะไรเราจะดูกัน อันนี้คือต้น High Fruit นะคะทุกคน เราไม่รู้มันคือต้นอะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราปลูกตรงนี้เลยแล้วกัน กึ๊บ โอเค แล้วก็ขอรดน้ำหน่อยจ้า อุ้ยแกต้นใหญ่ อ้าว ต้นใหญ่มาก โอ้ my god อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้ต้นใหญ่ ได้ต้นใหญ่แก มันใหญ่อย่างนี้อยู่แล้วป่ะ หรือว่า หรือว่าแบบเราปลูกปุ๊บได้ต้นใหญ่ อู้ สูงจัง อีก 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 เร็ว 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 โตแล้ว อู้ โตแล้วโตแล้วอึบอึบขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยเฮ้ยแกหรือว่าต้นมันใหญ่แบบนี้อยู่แล้วอะเออมันดูแบบปกตินะแต่มันก็ต้นใหญ่แกสูงอยู่เอออุ๊ยอึบอึบต้นอะไรอะเราไม่เคยอะแค่ชื่อเราก็ไม่คุ้นแล้วอะอย่างงี้ต้องรอผลมาแล้วทุกคนเออเดี๋ยวรอผลก่อนแป๊บนึงอ่าเดี๋ยวขอตั้งอ่าสปริงเกอร์เลยแล้วกันแกเพิ่มอันนี้หนึ่งอันเพื่อความที่แบบว่าเราจะได้รู้ว่ามันคือลูกอะไรแล้วมันจะได้ลูกใหญ่ๆก็รีสปริงเกอร์เลยเหลือแค่อันเดียวแกก็ขอเก็บหน่อยนะกันเนาะก็ปลูก basic เออนี่แล้วก็รอเลยจ้ายาวๆเราจะได้รู้ว่าผลไม้ชนิดเนี้ยหน้าตามันเป็นไงเนาะแกสถานะอ่าผึ้งน่ะหมดแล้วนะคะทุกคนที่น้องผึ้งจะออกไปผสมเกสรเราต้องรออีกหนึ่งชั่วโมงสภาพอากาศผึ้งถึงจะมานะคะทุกคนเนาะเอาล่ะขอซื้อหน่อยสิกึ๊บมาขอซื้อหน่อยจ้า Flower Seed Pack นะคะทุกคนเนาะทานตะวันเดอร์ทานตะวันเดอร์ฮึบมา เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ ได้เลยเจเดดี้ต้นอะไรอ่ะมีต้นอะไรแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะต้นอะไรอ่ะอ๋อต้นนี้โอแกมันก็ยัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแกรูปร่างหน้าตาเหมือนต้นซากุระเลยแกเดี๋ยวขอปลูกหน่อยแล้วกันแต่สีเมล็ดมันสวยมากเลยนะแกดูเป็นเขียวแล้วก็ชมพูพาสเทลอ่ะสีมันก็น่ารักนะเออขอปลูกตรงนี้มันน่ารักมาก ดูสิต้นเล็กกระจิ๋วเดียวเองเหมาะกับดีเจเดดี้ไหมเนี่ยฮือแล้วก็ต้นนี้น่าจะเป็นผลไม้อ่ะเป็นผักที่แบบว่าเก็บระยะยาวได้นะคะทุกคนเนาะเพราะว่ามันไม่มีให้เก็บเลยเออแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูดอกเหมือนกันเนาะว่า ผลผลิตมันจะเป็นไงกับต้น High Fruit ของเรานะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวรอกันเลย
Eventually.
ตอนนั้นบอกว่าอะไรนะให้รอก่อนเนาะว่าต้น High Fruit น่ะโตมามันหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนก็คือตอนนี้ <laughs> เราเล่นปุ๊บแล้วเราก็ลืมนะทุกคนลืมไปเลยว่าเออว่าเราปลูกต้น High Fruit ไปก็คือเพราะว่าเราเข้ามาแล้วก็แบบมาเก็บแต่น้ำผึ้งอะแล้วคราวนี้จนมันไม่รู้อะทุกคนเราทิ้งคลิปมาไว้อาทิตย์หนึ่งเต็มอะทุกคน เออจนตอนนี้เหลืออีกเจ็ดชั่วโมงมันก็อัปเดตแล้วนะทุกคนเอออันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของผึ้งแล้วก็รังผึ้งนะคะทุกคนเนาะซึ่งตอนนี้ก็คือเราอะซื้อแต่เมล็ดซีดอะทุกคนเพื่อที่จะได้สุ่มเอาต้นทานตะวันใช่ไหมทุกคนอันนี้อะเราก็ได้มาแล้วอันนี้เราก็ได้มาแล้วเนาะต้นนี้สปริงเกอร์เราก็มีแล้วแต่สิ่งที่ออกยากที่สุดเลยทุกคนเนาะเราคิดว่าเนี่ยไข่ผึ้งซึ่งเราเล่นมานะทุกคนอาทิตย์หนึ่งนะย้ำว่าอาทิตย์หนึ่งเราได้มาแค่ฟองเดียวใช่เพราะว่าเราก็ไปทำงานด้านนอกด้วยเนาะแล้วเราก็มานั่งเล่นอ่ะมันก็เลยไม่รู้ว่าไข่ผึ้งออกบ้างหรือเปล่าเนาะโอเคแหละทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่าต้น High Fruit น่ะมันเป็นยังไงเนาะตอนนั้นเราบอกว่ารอลูกมันโตเนาะโอเคแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งที่ว่าได้มาแบบแบบแบบนะอันไหนนะอันนี้อันนี้อันนี้เออมีสามต้นขอปลูกหน่อยแล้วกันเนาะไหนดูซิขอดูหน้าตาต้นนี้หน่อยหน้าตาเป็นไงฮะ ฮะทำไมต้นเท่านี้ อันนี้คือใหญ่ใหญ่มาครึ่งหนึ่งนิดนึงต้นเล็กจังคือต้นอะไรเนี่ยงั้นก็ต้น High Fruit นะทุกคนนี่ผลผลิตมันจะเป็นรูปรูปรังผึ้งไหนดูซิ นี่หน้าตามันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนมันจะเป็นรูปรังผึ้งน่ารักมากเลย แล้วก็อันนี้ไข่ผึ้งนะคะทุกคนแต่เราเรามาดูว่ามันจะฟักแล้วเราจะได้อะไรเนาะถ้าได้ราชินีผึ้งก็คือแบบเลิศเลยนะเอาล่ะทุกคนคราวนี้เดี๋ยวเราจะมารุ้นกันว่า บี เอ็กซ์ เนี่ยเราจะได้เป็นตัวอะไรโอเคกดเลยลึบขอเป็นราชินีผึ้งขอเป็นราชินีผึ้งราชินีผึ้งได้ตัวอะไรได้ผึ้งมาผึ้งธรรมดาแกเราได้ honey bee นะคะทุกคนเนาะ honey bee อย่างน้อยก็อืมก็ไม่แย่แหละมั้งถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอไปเตรียมตัวรออัปเดตอีกสี่ชั่วโมงนะคะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ